ครับกับสวัสดี FC อาจารย์นอตตี้สวัสดี FC ทางช่อง YouTube อาจารย์นอตตี้พารวยทุกคนครับวันนี้อยู่กับอาจารย์นอตตี้ครับวันนี้เรามาวิเคราะห์ลอตเตอรี่นะครับเหมือนวันนั้นที่อาจารย์อัดคลิปวิเคราะห์ว่าเราจะไปซื้อตัวไหนกันบ้างนะครับเหมือนงวดก่อนที่อาจารย์โชว์ใช่ไหมโชว์ทุกคนก็มีทั้ง40กับ43แต่40เนี่ยเยอะเนาะแล้วก็43ชุด10ใบนะครับ เดี๋ยววันนี้อาจารย์มาวิเคราะห์เพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยนี่เห็นไหม แต่ว่าก็ไม่ถูกรางวัลที่1นะอันนี้เป็น043นะครับส่วนอีกชุด10ใบที่อาจารย์โชว์นะครับก็ ออกอะไรนะออก อ๋ออันนั้นชุด10ใบก็ของอาจารย์เป็น043เหมือนกัน นะครับเนาะวันนี้ก็มาอัดคลิปให้ตอนนี้โหอัดคลิปนี่คือ 5:00 นนะครับทุกคนยังไม่ได้นอนเลยเพิ่งตอบไลน์เสร็จนะครับเนาะก็ สวัสดี FC ทุกคนทุกช่องทางโดยห้องก็รกนิดนึงนะครับเนาะเพราะว่ายังไม่ได้เก็บ นะครับเป็นไงกันบ้างงวดนี้ไหนใครถูกบ้างคอมเมนต์ให้อาจารย์ดีใจก็ได้ไล่อ่านคอมเมนต์ได้ไปดูยอดวิวใน YouTube ก็ขึ้นโอ้โห 200,000 เลยขอบคุณมากๆนะครับบางคนก็ทำมาด่า นะครับเนาะ เดี๋ยววันนี้จะวิเคราะห์ให้นะครับสำหรับคนที่ไม่ถูกนะครับคนที่ไม่ถูกต้องบอกก่อนนะว่าเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันแล้วก็คลิปนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเพราะอาจารย์เนี่ยไม่รู้ว่าออกอะไรนะโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมด้วยสำหรับคนที่ไม่ถูกนะครับนะอันนี้ แนะนำให้ไปขอขมากรรมก่อน ขอขมากรรมนะครับน้องใครเชื่อก็ทำนะครับบทขอขมากรรมอาจารย์นอตตี้ลองพิมพ์ใน YouTube ดูบทขอขมากรรมอาจารย์นอตตี้แล้วก็สวดตามนะครับทุกคืนก่อนนอนเดี๋ยวดวงมันจะดีขึ้นเหมือนน้ำมันเนี่ยเหมือนบุญอาจารย์อยู่เต็มแต่ว่าของลูกศิษย์อยู่อย่างเงี้ยมันก็เลยไม่เสมอกันเหมือนเราเห็นอยู่แท้ๆเนี่ยเราเห็นอยู่ว่าอาจารย์ให้43 40เนี่ย แต่ว่าเราแบบ อะไรโดนใจไม่รู้เราไม่ซื้ออ่ะหรือว่าเราซื้อไม่ทันหรือว่าเราแคปไว้หรือว่าเราดูเฉยๆหรือว่าเราซื้ออยู่แต่ไปซื้อตัวอื่นหรือว่าไปซื้อตัวอื่นเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย นะครับนั่นแหละ นะสาเหตุหนึ่งเลยที่ผมจะเล่าเลยหนึ่ง จำได้ไหมว่าคลิปก่อนหวยออกวันนั้น ก่อนหวยออกวันนั้น ก่อนหวยออกวันนั้น 5:40 ครับผมพูดว่าอะไร ผมกินน้ำแป๊บหนึ่งนะกินน้ำสักคำก่อนนะครับเนาะ ก่อนหวยออกวันนั้นน่ะ ผมพูดว่าอะไรรู้ไหม ผมพูดว่า วันนี้อาจารย์ได้เข้ามาที่สำนักใช่ไหมอาจารย์มาสื่อจิตถึงปู่เพราะปู่บอกว่าผมเนี่ยขาดความศรัทธา ขาดความศรัทธาคืออะไรก็คือไม่ได้ไปตั้งใจขอพรอ่ะไม่ได้แบบไปสื่อจิตเหมือนแต่ก่อนอ่ะตอนปีก่อนผมสื่อจิตว่าปู่อยากให้มันออกในใบแดงนะ91อย่างเงี้ยมันก็ออกใช่ไหมอยากให้มันออก97อย่างเงี้ยมันก็ออกแต่ว่าผมไม่ได้ทำเพราะว่าผม เหมือนผมแบบ พลังมันหายไปทีเนี้ยผมก็เลยไปอัดคลิปที่คนดู100,000นะครับเข้าไปที่สำนักที่ไปพร้อมน้องหมาไปคนเดียว แล้วก็ไปบอกว่าทุกคนนี่เนี่ยพ่อใหญ่เพชรแกทักมาขายลอตเตอรี่ให้ผมเนี่ย40กับ43ใช่ไหมจำได้ไหมคลิปนั้นจำได้ไหมจำได้ไหม เดี๋ยวผมตัดให้ดูไหมจำได้ไหม จำได้ไหมนั่นแหละนี่คลิปเนี้ย นะครับแล้วก็ อาจารย์พูดก่อนวางไว้ขอโทษนะครับเรื่องมาอาจารย์พูดก่อนที่จะปิดไลฟ์บอกว่าวันนี้อาจารย์ได้มาสื่อจิต แล้วก็จิตถึงปู่เดี๋ยวเราไปเปิดฟังดีกว่าเนาะเราไม่ต้องมาตัดใส่เราเปิดฟังกันเลยดีกว่าสดๆกันไม่มีอะไรเยอะไม่มีอะไรแยะนะครับดู นี่ คนดูเป็นแสนเลย
ครับกับสวัสดี
นี่คลิปนี้
FC อาจารย์น็อตตี้สวัสดี FC ทางช่อง YouTube อาจารย์น็อตตี้พารวยทุกคนครับวันนี้มาพูดคุยกันก่อน
ที่ผมจะไปกินปิ้ งย่างบ้านแม่นะ นี่
จะถึงพรุ่งนี้นะครับ
ใช่ไหม
โอเคปากกามี
ทีนี้ผมก็พูดเรื่อง
นี่จะเด่นมากเลยนะครับและอีกตัวหนึ่งที่น่ากลัวก็คือที่ผม ใส่มาให้นี่ก็พูดเรื่องลอตเตอรี่นะ
เดี๋ยวนะ
ซื้อ
ดีนะ
4นะครับมี4 4เนี่ยความน่าจะเป็นนี่สูงแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ถือว่าเด่นมากเลยก็คือ43นะ
นี่ เนี่ยเห็นไหม43เห็นไหม ผมก็บอกเลยว่าตัวหนึ่งนี้ถือว่าเด่นมากก็คือ43ใช่ไหมทีเนี้ยปุ๊บ เนี่ย
นี่ครับเลขผมเลย10 ใบให้
พ่อใหญ่เพชรทักมาขายลอตเตอรี่
จัดเลยแล้วกัน
นี่ครับแกทักมาขายลอตเตอรี่เห็นไหม
ก็จะเป็น 719043
เนี่ยเห็นไหม43กับ40 10 ใบผมก็เลยซื้อ
589340 นี่ตัวชอบเลย43กับ
น่า
40เนี่ยแล้วก็มีเลขตัวเองด้วยเห็นไหมนี่
ปึ๊บแล้วทีนี้ผมก็ไปสวดมนต์
ปูเด้อขอปูโปรดเมตตารางวัลที่หนึ่งให้ลูกเลยเด้อแล้วก็ให้ลูกศิษย์ทุกคน ถือเลขนั้นไปในเข่าในเด้อปูเด้อจังไหนก็ได้ขอให้เฮาเข่ามี40 43 30 42เนาะโดยเฉพาะ40เด้อปูเด้อเน้นๆให้เด้อเอาล่างก่อนแล้วก็บนน้ำเด้อปูเด้อให้คนซาคนนึงให้คนมีเงินกลับบ้านในปีใหม่ ให้ผู้คนในนาหนาวสี่บรรยากาศดีสี่คนในเดินทางมากลับมาไหว้
ดูนะครับ
เด้อให้คนซาใส่ปีใหม่คือยังปีก่อนนะเด้อสิ่งบ่ดีกับปูปัดเป่าออกเหมือนแล้วขอให้สิ่งดีๆเข้ามาเลยเด้อทุกขาลาบทุกก็เจอแล้ววันนี้ขอให้ได้ลาบไปโชคไปก่อนตัวเด้อถ้าลูกสำเร็จถึงรางวัลที่หนึ่งลูกจะเดินทางไปภาคใต้เลยเด้อปูเด้อไปซอยน้ำท่วมเพิ่นเนาะทางผลปูก็อยู่เนาะตะกี้เนาะขอให้ปูเปิดเมตตาในเด้อปูองค์น้ำเสียสีจันทานาคราชเด้อมื้อนี้มาด้วยความศรัทธามื้อนี้ขนลุกเว้าด้วยพลังจิตที่ลูกรวบรวมมา
ผมขอพรมานั้นดูนะ น่ะฟังนะครับ วันนั้น นี่เห็นไหม
หลายเดือนที่พลังศรัทธาตรงนี้มันได้หายไปมื้อนี้ลูกได้รวบรวมพลังจิตขอสื่ออธิษฐานถึงปูด้วยจิตที่บริสุทธิ์จิตที่ศรัทธาจิตที่เชื่อมั่นในปูขอให้เรียกพลังศรัทธาเฮากลับมาขอให้ลูกศิษย์ที่สาธุน้ำเฮามื้อนี้ขอให้ทุกคนที่สาธุวันนี้
พลังจิตพลังศรัทธาเห็นไหมเนี่ยพลังศรัทธา
มีโชคพรุ่งนี้กันด้วยกันครับสาธุทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสาธุเด้อปูเด้อ
เนี่ยเห็นไหมผมบอกว่าเรียกพลังศรัทธาเรียกพลังจิตเดี๋ยวผมจะเล่าสำหรับคนที่ไม่ถูกว่าทำไมพี่ไม่ถูกเดี๋ยวผมจะบอกวิธีเรียกนะครับนี่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นะวันนั้นผมไหว้อยู่9ครั้ง9ครั้งคือปู่องค์ดำ3ปู่เวท3แล้วก็องค์ย่า3
ไปทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยขอให้โชคดีพรุ่งนี้เป็นเศรษฐีเดี๋ยวเจอกันที่ภาคใต้ใส่โบแดงไปช่วยน้ำท่วมกันเลยครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับวันนี้ก็มั่นใจเรียกพลังจิตวันนี้จิตผมถึงผมบอกเลยว่าจิตถึงเดี๋ยวเรามาดูว่าจิตถึงจะเป็นยังไงนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้สติวิจารณญาณด้วยนะครับเนาะก็
เห็นไหมผมบอกว่าวันนี้จิตผมถึง สื่อถึงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจิตถึงปู่จะเป็นยังไง ได้ยินไหมจิตถึงวันนี้จิตถึงสื่อถึงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจิตถึงจะเป็นยังไงผมพูดในไลฟ์ใช่ไหม นี่ไงครับจิตถึงครับเลขออก43ครับ นั่นคือจิตถึงที่ผมบอกว่าวันนี้ผมมาเรียกศรัทธาเพราะผมขาดศรัทธาตรงนี้ไปศรัทธาตรงนี้คืออะไรแต่ก่อนผมไปไหว้ปู่ ผมไปแบบขอพรด้วยความตั้งใจแบบตั้งใจขอตั้งใจไหว้แล้วก็แบบ ตั้งใจมากๆแต่หลังๆมาเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจก็คือ ไปบ้างไม่ได้ไปบ้างแล้วก็แบบขาดความเชื่อมั่นขาดพลังตรงนี้ปู่ท่านไม่สามารถช่วยผมได้ ทำไมถึงช่วยไม่ได้เพราะ ผมพูดตลอดว่า คนที่เชื่อมั่นและศรัทธาเท่านั้นถึงจะได้ ใครไม่เชื่อมั่นแค่ดูผ่านๆดูเหมือนไม่มั่นใจในผมไม่มั่นใจในปู่ว่าโอ้ไม่จะออกไหมกูไม่ซื้อดีกว่ามันก็ไม่ได้ใช่ไหมผมก็เลยไปเรียกศรัทธาเพราะตัวผมเองแท้ๆผมก็ยังศรัทธาหายผมก็เลยไปเรียกออกมาใหม่วันนั้นผมก็บอกเลยว่าวันนี้จิตถึงศรัทธาถึงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจิตถึงจะเป็นยังไงนั่นแหละครับเหมือนคนที่ไม่ถูกตอนนี้เหมือนกัน นะพี่ไม่ถูกเนี่ยผมบอกพี่เลยว่าหนึ่ง ความเชื่อมั่นพี่หายไปความศรัทธาตรงนั้นพี่หายไปจากผม จากปู่จากผมเพราะเลขผมช่วงนี้มันก็ไม่ดังเหมือนเดิมมันก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างมันเลยทำให้ใจพี่มันเคว้งพี่ต้องยอมรับครับ พี่อาจจะบอกว่าศรัทธาอยู่แต่ว่าพี่ลองนึกดีๆพี่ต้องยอมรับนะฮะแล้วคนที่ถูกก็คือคนที่เขาซื้อตามแล้วก็เขาซื้อตลอดไม่ว่าจะถูกหรือไม่ถูกเขาก็ตามเขาก็ยังศรัทธาเขาก็เลยได้ในงวดนี้ นะบางคนอาจจะไม่เห็นจริงๆอาจจะเป็นกับดวงด้วยดวงไม่ดีเขาเลยเป็นอย่างนั้นนะครับก็ไม่เป็นไรผมมีวิธีแก้นะครับมีวิธีแก้แล้วต้องบอกตรงนี้ย้ำอีกทีนะครับว่าแนวทางที่ผมให้เนี่ย บอกไอ้พวกที่มาด่าผมด้วยผมไม่รู้ครับว่าออกอะไรครับเรามันคนตื่นหวยใช้สติครับถ้าผมรู้ผมขายบ้านซื้อแล้วนะครับเงินอยู่ในกระเป๋าพี่ ผมไม่สามารถที่จะ ไปบอกให้พี่ซื้อได้เพราะผมไม่ได้หลอกพี่พี่จะซื้อไม่ซื้อเรื่องของพี่ครับเป็นสิทธิ์ของพี่ นะครับถ้าพี่ไม่ซื้อพี่ไม่เสียตังค์ผมพูดเลยถ้าพี่ซื้อก็คือพี่เสียตังค์ แน่ๆเสียตังค์เลยถูกไม่ถูกเราไม่รู้ครับแต่ว่าแน่ๆเสียตังค์แน่นอน แต่ถ้าไม่ซื้อเลยไม่ ถูกไม่ถูกก็ไม่เป็นไรกูไม่เสียตังค์แต่ถ้าพี่ซื้อพี่เสียตังค์แน่นอน ส่วนถูกไม่ถูกนั้นไม่รู้ครับตอบไม่ได้ครับ นะครับชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านครับผมก็ไม่ได้ไปหลอกลวงหรือว่าบังคับผมไม่ได้บอกว่ามันจะออกนะเพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกถ้าผมรู้ผมก็คงไม่ต้องลุ้นผมเฮรอเลยนะครับทีนี้ คนที่ความเชื่อมั่นตรงนี้หายพี่ลองตั้งจิตครับตั้งจิตว่าอย่างเงี้ย อาจารย์น็อตพูดมาก็มีส่วน กูกลับไปเชื่อมั่นในอาจารย์ดีกว่าถึงไม่เชื่อมั่นในผมเชื่อมั่นในความดีผม เชื่อมั่นในปู่ ให้คิดอย่างนี้ครับ ถูกไม่ถูกไม่รู้ ถูกไม่ถูกเราก็ศรัทธาเชื่อมั่นในปู่ซื้อตาม ที่อาจารย์ให้แนวทางหรือว่าตามที่เราศรัทธา มีความเชื่อมั่นศรัทธาไม่ถูกวันนี้ก็เดี๋ยวปู่ก็คงให้เรียกงวดหน้าปู่ก็คงทดสอบใจเราอยู่เหมือนปู่คัดคนที่ผมเคยบอกปู่ทดสอบเราอยู่เราใจมันไม่แน่วแน่ใจมันไม่นิ่งใจมันเปิดมันวิ่งไปหาสำนักนั้นวิ่งไปหาสำนักนี้วิ่งไปหาตรงนั้นตรงนี้ เราลองทบทวนตัวเองใหม่ แล้วเราจะได้ครับผมพูดเลย เหมือนผมครับผมก็ทบทวนตัวเองผมก็ใจเปิดเหมือนกันครับเข้าไปขอก็ ไม่ได้สวดมนต์ไม่ได้แบบเพ่งจิตไม่ได้แบบแต่ก่อนไม่ต้องเพ่งจิตเห็นไหมวันเนี้ยผมลงคลิป ตอนลุ้นหวยให้ดูแล้วเห็นไหมผมไปกอดปู่ไปเพ่งจิตไปพูดกับปู่ไปเบิกเนตรไปกระซิบไปเปิดเพลงให้ปู่ฟัง นั่นแหละ43ครับ โชคดีมากเกือบถูกรางวัลที่1ครับอันนี้ขนาดนี้ก็ยังเกือบถูกเลยนี่ เกือบถูกครับพี่น้องกินน้ำอย่าค้ำกันเด้อเบาดูค่อยแห้งครับ <laughs> ไป นอนยามใดน้อมบาทที่เนี่ย เรามาวิเคราะห์กันเลย นะครับเนาะ ทีนี้ก็ต้องบอกก่อนเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันก็ยังมีคนโดนหลอกทุกวัน ผมว่าแหละครับ พี่ฟังผมนะไม่ต้องทักมาถามผมเลย ถ้าพี่ได้ไปซื้อหวยหรือว่าไปสมัครเว็บหวยแล้วมันใช้หน้าผมหรือว่า ทำตัวเป็นผม พี่ไม่ต้องคิดอะไรมันปลอมครับผมไม่มีเวลาไปคุยกับพี่ไม่ใช่ว่าผมหยิ่งครับผมป้องกันมิจฉาชีพครับอย่าคุยกับผมมาคุยที่สำนักครับ ได้เห็นแบบนั้นไม่ต้องถามผมครับปลอมครับบางคนก็บอกว่าอาจารย์ทำไมหวยออกแล้วหนูถูกทำไมไม่จ่ายเงินจะไปจ่ายได้ไงครับมันคือโจร พอผมบอกว่าเพจปลอมปลอมได้ไงก็หน้ามึง คนเรานี่เนาะเลขบัญชีก็ไม่ใช่ผมก็บอกอยู่ทุกคลิป ขนาดตัวจริงบอกยังไม่เชื่อก็ไม่อยากด่าหรอกครับให้เขาหลอกต่อไป ผมรักและหวังดีนะเนี่ยผมจะไปหลอกพี่ทำไมล่ะผมก็ซื้อเหมือนกัน ผมก็ซื้อบอกซื้อลอตเตอรี่เขายังมาตัวนะครับอ่ะเราไปคำนวณงวดต่อไปกัน งวดต่อไปนะครับเนาะมันออก669 843จริงๆอ่ะผมมี840อีกตัวหนึ่ง เกือบแล้วครับเกือบแล้ว3ถ้ามันออก043จะสวยกว่านี้เนาะ ถ้าเป็น669 043นะแม่เอ้ย นี่เป็นล้าน <laughs> เป็นยังผมก็อนุโมทนาบุญด้วยกันผมโอนเงินไปภาคใต้ 10,000 บาทสาธุบุญด้วยกันนะครับทีมงานผมอยู่ปัตตานีนะอยู่ที่ภาคใต้ใครเป็น FC ภาคใต้ได้รับความเดือดร้อนอยากย้ายเข้าของอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่าขาดน้ำขาดอาหารก็ทักมานะแจ้งมาในคลิปก็ได้คอมเมนต์ก็ได้นะครับขอบคุณ FC ทางช่อง YouTube ที่สนับสนุนช่องผมมันมีให้สมัครสนับสนุนช่องนะครับสาธุด้วยครับขอบคุณพี่ๆนะครับบางคนโอ้สมัครทุกเดือนเลยขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครอยากบูชาวัตถุมงคลนะครับ @536GGKXT นะครับเดี๋ยวขึ้น ID ไลน์ให้นะครับเนาะกดเข้าไปต้องดูด้วยถ้าเลขบัญชีเป็นบจก.นอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปถึงใช่นะครับเสื้อ399ธูปชิ้นละ199ปูเวส499บูชาแล้วได้เข้ากลุ่ม VIP ฟรีกลุ่ม VIP เห็นใบแดงแน่นอนครับอ่ะผมวิเคราะห์เลยนะครับ สูตรตอนนี้มันจะมีอยู่มี1มี2มี9มี9แล้วก็มี5สูตรน่าจดไว้เลยมันมี1 2 9 5มีอยู่4คู่1 2 9 5 9นี่มีอยู่2ตัว ทีนี้ สูตรรอง4นี่เป็น2เป็น0เป็น2 2บวก6เป็น8เป็น1เป็น1เป็น2เป็น9เห็นไหม นี่ตัดออกอันนี้ก็จะเป็นนี่ อันนี้เอาใหม่6บวก6เป็น2 2บวก8เป็น เอาใหม่6บวก8เป็น4 6บวก6เป็น2 2บวก8เป็น0 8บวก4เป็น2 2บวก6เป็น6เป็น8โอเค เป็น6เป็น8ฉะนั้น นะครับเด่นงวดนี้นะครับ เสียงอะไร อ่ะ เด่นงวดนี้นะครับซื้ออะไรก็ได้เนี่ยลอตเตอรี่นะผมพูดเรื่องลอตเตอรี่นะถูกกฎหมายนะหรือฉลาก N3 ถูกกฎหมายนะขอให้มี2มันมีคนมาด่าผมว่ามันออกบนดีใจนะก็ฉลาก N3 ไง <laughs> ทุกวันนี้ด่าพวกผมไม่ได้หรอก ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี2 16 ธันวาคม 2567ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี2จำได้ไหมงวดก่อนผมพูดโมโมไปบอกว่า สะเทือนทั้งแผ่นดินงวดหน้าชื่อนี้จะกลับมาสร้างตำนานอีกครั้งคนก็หมั่นไส้ผมเยอะ ต้องขออภัยนะครับทุกคนมันการพูดแบบนั้นผมเรียกขวัญกำลังใจให้ตัวเองครับต้องขออภัยด้วยหากเป็นคำพูดที่แบบกวนตีนหรือว่าทำให้คนหมั่นไส้นะครับเวลาผมดีใจไม่ใช่อะไรหรอกผมโคตรกดดันเลยเวลามันหวยมันเข้ามันก็นานๆเข้าทีอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้ระบายนะเอาง่ายๆไม่มีอะไรเยอะ16 ธันวาคม 2567ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี2 21 เอ้ย29 21 19แล้วก็25 29 21 19แล้วก็25 3ตัวมี291กับ295 291กับ295มี29 21 91แล้วก็25ไอ้19แล้วก็25 3ตัวมี291กับ295เม็ดเดียว2992เม็ดเดียว2992 16ธันวาซื้ออย่างไรขอให้มี2เด้อปู่เด้อ ใครกลัวไอ้29กับหัวไปกลับเองเลย26ผมบอกแล้วนะ26เลยแต่ว่าเน้นไปที่ตัวตรง2992นั่นแหละ2992แต่ตัวที่น่าจะออกและสวยที่สุดในรอบนี้ก็คือผมพูดเลยว่า29กับ21สวยที่สุดลองลงมาไอ้19นี่แถมมาเฉยๆ ตัวสุดท้ายก็25ก็ไม่เด่นเท่าไหร่ นะครับ ดูด2ได้บางคนบอกว่าชอบ24ได้ไหม20ได้ไหม28ได้ไหมอันนี้ได้อันนี้แต่มันจะเยอะอย่าไปพูดเดี๋ยวมันเยอะเอาเป็นว่า29กับ21เด่นที่สุดครับ ถ้าจะซื้อก็ซื้อ291 261อะไรอย่างเงี้ยกลับหัวเองแต่ว่าเดี๋ยวมันจะเยอะซื้อตรงๆเลยก็ได้ นะครับหลายคนถามว่าบนหรือล่างไม่รู้ครับ <laughs> แล้วแต่ครับตอบไม่ได้ตรงนั้นถ้าเลขวิ่งหลายคนพูดเรื่องเลขวิ่งทุกคนก็ทราบกันดีครับเลขวิ่งผมถ้า นับสถิติหรือว่าในประเทศเนี่ยผมว่าผมก็เบอร์ต้นๆเนี่ยอันนี้ขี้โม้แล้วขอโทษครับเดี๋ยวคนหมั่นไส้อันนี้ก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆอยู่นะครับที่ให้เลขวิ่งแม่นนะครับถึงบางงวดมันจะหลุด มันก็ยังเข้าวิ่งนะครับถึงหลุดบ้างก็เข้ามากกว่าหลุดนะครับมันก็มีช่วงเมื่อกี้ที่มีปัญหามาแล้วก็แบบมันหลุดนะไม่ค่อยเข้านะเพราะว่าขวัญกำลังใจมันหายเนาะทุกคนมันก็ต้องเงียบด้วยนะครับ ก็ประมาณนั้นคนก็มาเม้นด่าผมอะไรเยอะแยะเลยนะครับผมบางคนก็บอกว่าหมั่นไส้คำพูดผมเวลาเลขเข้าแล้วขี้โม้ขี้คุยมันไม่ใช่หรอกครับคือบางครั้งอ่ะพี่ไม่เข้าใจผมหรอกผมอ่ะแบกความหวังของลูกศิษย์ไว้ผมไม่อยากให้เขาซื้อหวยไม่ถูกหรอกผมก็อยากให้เขาถูกนะครับเวลาเขาซื้อไม่ถูกเขาก็รู้สึกไม่ดีแล้วคิดเหรอว่าเขาจะเห็นหน้าผมแล้วเขาจะยิ้มใส่นะผมก็ไม่อยากให้เขาเสียตังค์ผมก็บอกเขาอยู่ว่าอย่าซื้อนะพี่ถ้าเป็นไปได้อย่าซื้อนะเพราะผมไม่รู้ว่าออกอะไรเขาก็ซื้อเหมือนเดิม คน ผมบอกแล้วเขาก็ซื้อเหมือนเดิมแต่ว่าผมก็อยากให้เขาถูกผมก็ กดดันเนาะแต่ว่าเวลาผมทำได้ผมก็หลุดแล้วสติผมก็หลุดไปเลยเพราะว่าผมดีใจไม่บางคนบอกว่ามึงร้องอะไรดังจังมึงถูกหลายล้านแล้วโหผมถูก100 เดียว <laughs> ลอตเตอรี่อ่ะ <laughs> ลอตเตอรี่มี100 เดียวสมมุติผมถูกแค่นั้นเองผมก็โอนไปภาคใต้หมดเลย10,000 <laughs> ผมไม่ได้ใช้เลย นั่นแหละผมก็ดีใจไงคนมันถูกเนาะก็อย่างที่บอกครับผมบอกว่าผมมีความตั้งใจที่หาค่าน้ำมันให้กับบ้านปีใหม่เพราะว่าจะได้เอาเงินก้อนนี้ไปฝากคนที่รักที่บ้านฝากลูกฝาก สามีฝากพ่อฝากแม่ฝากปู่ฝากย่าฝากตาฝากยายเนี่ยผมก็ทำให้ได้แล้วทีนี้งวดต่อไปก็คือ16ธันวาแล้วก็งวดต่อไปก็2มกราใช่ไหมส่วนวันที่3มกรานะครับขอเรียนเชิญทุกคนนะครับแจ้งให้ทราบตรงนี้3มกรานะครับเรียนเชิญงานไหว้ครูนะครับเนาะในรอบ7ปีนะครับ3มกราคม2568นะครับเนาะเวลา 10 โมงเช้าเด้อมาในงานก็จะมีเหรียญ รวยล้นฟ้ารุ่นที่3แจกใครมาถึงใครจะทำโรงทานก็แอดทักมาที่ไลน์ได้เลยนะครับมาทำโรงทานหรืออยากร่วมบุญอยากโอนเงินมาช่วยค่าอะไรก็แล้วแต่อยากร่วมเพราะว่าค่าพิธีก็ 2-3 แสนอยู่นะครับก็ใครอยากร่วม5 บาท 10 บาทมีคนขอร่วมกับอาจารย์เยอะและอาจารย์ไม่ได้เปิดบริจาคก็อยากร่วมจริงๆก็เดี๋ยวเอาเลขบัญชีในไลน์เอาบจก.นอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปนั่นแหละมาร่วมได้5 บาท 10 บาทนะครับถือว่าเป็นการเปิดดวงใส่ปีใหม่เรานะครับแล้วแต่เรานะไม่บังคับไม่ต้องร่วมก็ได้แค่สาธุเฉยๆก็ได้นะครับอันนี้พูดเพราะหลายคนทักมา FC เมืองนอกเขาอยากร่วมนะเนาะ นั่นแหละนะครับเนาะแล้วมาในงานก็จะรับเหรียญแล้วก็เดี๋ยววันที่15ธันวาเนี่ยผมจะเปิดจองเหรียญแต่เหรียญจะได้รับหลังวันที่3ธันวานู่นนะแต่เปิดจองก่อนเป็นรุ่นรวยไม่เลิกเป็นเนื้อทองแดงเนื้อสามกษัตริย์เนื้อนวะแล้วก็เนื้อเงินแล้วก็เนื้อทองคำนะครับจัดสร้างทั้งหมดเนี่ยเนื้อทองแดงเนี่ยลองทองแดงลุ้งคะสีแล้วก็ลุ้นลงยาด้วยทองแดงนี่ 2,999 องค์นะครับเนื้อสามกษัตริย์สร้างสร้าง999 องค์แล้วก็ เนื้อนวะนี่เดี๋ยวนะผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมดูก่อนผมก็จัดสร้างเองลงเองนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะ นี่ใบรายการนะครับเดี๋ยวโชว์ใบรายการก่อนแล้วกัน นี่ครับใบรายการนะครับก็ประมาณนี้มันอาจจะมองไม่เห็นหรอกเนาะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับนี่แหละใบรายการนะครับเนาะ รวยไม่เลิกนะครับนี่ครับชื่อรุ่นว่ารวยไม่เลิกครับนี่ครับเป็นรุ่น3ของสำนักเป็นองค์ปู่เวทนะครับเนาะข้างหลังเป็นยันมงกุฎพระพุทธเจ้าแล้วก็คาถานมสุอิมาจิครับ นะครับถ้าเป็นเนื้อทองแดงนี่จะมีลุ้น